สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ vivo ส่ง vivo วาย ห้าสิบ ลงตลาดไปได้สักพักนะครับ ล่าสุดก็ส่งรุ่นน้องราคาจับต้องได้อย่าง วาย สามสิบ เข้ามาทำตลาดแบบติดๆเลยนะฮะ ซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัว vivo วาย สามสิบ อยู่ที่หน้าจอขนาดใหญ่แบตเตอรี่สุดอึดนะครับ แล้วก็สเปคเพียงพอต่อการใช้งานนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา Unboxing แกะกล่องให้ได้รับชมภาพรวมๆกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชม Full Review กันได้เร็วๆนี้ครับ มาแกะกล่องกันเลยนะฮะ ตัวที่ได้มารีวิวนะครับ ก็จะเป็นสี Moonstone White นะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะฮะ ก็จะมีเคสซิลิ อ่า เคสซิลิโคนแบบใสนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานฉบับย่อใบรับประกันสินค้า แล้วก็อุปกรณ์เปิดถาดซิมการ์ด อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ห้าโวลต์ สองแอมป์ สาย ยู เอส บี Type C นะครับ เหมือนเช่นเคยครับ ฟิล์มกันรอยมีการติดตั้งไว้ให้แล้วตั้งแต่โรงงานนะฮะ vivo วาย สามสิบ มาพร้อมกับหน้าจอ Ultra O Screen Display นะครับ ขนาด หกจุดสี่เจ็ด นิ้วนะฮะ ความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็เป็นจอ ไอ พี เอส ที่ให้สีสันสว่างสดใสนะครับ มีความคมชัดที่ดี แล้วก็การตอบสนองก็ดีด้วยเช่นกันนะฮะ ตัวกล้องหน้านะครับ เป็นแบบเจาะรูนะฮะ ฝังไว้ในภายในของตัวจอแสดงผลนะครับ ซึ่งการที่วางไว้ที่มุมซ้ายของหน้าจอเนี่ย จากการสำรวจเนี่ยเขาพบว่ามันไม่รบกวนสายตานะครับ ทำให้การใช้งานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความบันเทิงนะครับ หรือว่าใช้งานทั่วๆไปก็ไม่รู้สึกอึดอัดแต่อย่างใดนะฮะ ตัวกล้องหน้ามาพร้อมกับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ มีค่ารูรับแสงอยู่ที่ f สองจุดศูนย์ห้า นะฮะ ก็ช่วยในเรื่องการถ่ายรูปในที่แสงน้อยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาดูภาพรวมๆนะครับ แน่นอนครับ ดีไซน์ยังคงใช้เป็น อ่า Dazzling ทรี ดี Color เหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นการออกแบบที่เขาเรียกว่า ทรี ดี Micro Arc นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีความโค้งมนนะครับ เข้ากับสรีระของฝ่ามือนะครับ ทำให้การจับถือเนี่ยค่อนข้างสะดวกนะฮะ ตัวสี Moonstone White นะครับ ก็จะเป็นสีขาวผสมกับสีเขียวแบบสีของหินหยกนะครับ ตัวนี้สวยมากครับ เวลาที่เราขยับแบบนี้ มันจะให้สีสันที่มีความเป็นระยิบระยับนะฮะ จะเห็นได้นะครับ มีแบบคล้ายๆสีรุ้งนะฮะ ค่อนข้างสวยครับ ผมชอบมากเลยทีเดียวนะสำหรับสีนี้นะครับ ตัวกล้องหลังนะฮะ ก็มาพร้อมกับกล้องหลังสี่เลน ใช้แนวทางการออกแบบเหมือนรุ่นพี่นะครับ ก็จะเป็นเรโทรสไตล์จากกล้อง compact นั่นเองนะฮะ ก็จะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ อยู่ข้างๆตัวกล้องนะฮะ ภาพรวมนะครับตัววัสดุเนี่ยก็จะเป็นโพลีคาร์บอเนตประสานด้วยกรอบเฟรมโลหะนะครับ ฝั่งขวาก็จะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงปุ่ม power นะฮะด้านล่างนะครับก็จะมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ไมค์สนทนา พอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ลำโพงหลักของตัวเครื่องนะฮะฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นช่องซิมการ์ดนะครับ ก็เป็นแบบ Triple Slot เหมือนเช่นเคยนะครับ ใช้งานสองซิมการ์ดพร้อมกับหน่วยความจำภายนอกนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับด้านบนนะฮะจะเรียบๆนะครับไม่มีปุ่มหรือพอร์ตใดๆนะฮะแล้วก็จะออกแบบเหมือนตัว วาย ห้าสิบ นะครับก็คือจะมีการ โค้งเว้าเข้าไปนิดหนึ่งนะฮะทำให้มันดูมีมิตินะฮะสวยงามเลยทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ ภาพรวมก็ต้องบอกว่า ตัวจุดเด่นนะครับของ วาย สามสิบ เนี่ยก็คือมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะฮะแบตเตอรี่สุดอึดนะครับ ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วเขาจะมีจุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือมีความสามารถในการเป็น reverse charge นะฮะก็คือพูดง่ายๆคือใช้ตัวสาย โอ ที จี นะครับ เชื่อมต่อแบบนี้นะฮะ แล้วก็เปิดฟังก์ชัน โอ ที จี ภายในภายในตัวเครื่อง แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเป็นทำงานคล้ายแบบ power bank นะครับ ไปจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ตนะครับ สมาร์ทวอช gadget gadget ต่างๆนะครับที่รองรับ ก็เหมือนเป็น power bank ตัวหนึ่งนั่นเองนะฮะ ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ฟีเจอร์ของเจ้าตัว vivo วาย สามสิบ นะครับ ในเรื่องของตัว กล้องหลังเมื่อกี้ลืมพูดไปนะก็มาพร้อมกับความละเอียดนะครับ กล้องหลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างด้วยนะฮะ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เป็นเลนส์ bokeh สอง ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลนะฮะ ก็ถือว่าจัดเต็มในราคาครึ่งหมื่นนิดๆนะครับสำหรับ vivo วาย สามสิบ นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันกล้องเนี่ยก็จะมีการ ตัดทอนฟีเจอร์บางอย่างออกไปบ้างนะครับ ก็จะไม่มี Night Mode นั่นเองนะฮะ แล้วก็ภาพรวมๆก็จะมีฟังก์ชันที่น้อยกว่าตัวรุ่นพี่เขา วาย ห้าสิบ นะครับ ใครที่แบบ จะอยากได้ฟีเจอร์จัดเต็มก็ขยับไปเล่น วาย ห้าสิบ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ด้วยคุณภาพของกล้องหลังอะกล้องหน้าถือว่าดีมากนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้แย่เลยอะถือว่าใช้ได้เลยในระในระดับราคาของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ซอฟต์แวร์นะครับก็มาพร้อมกับ Funtouch สิบ นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย Android สิบ ก็ถือว่าสดใหม่นะ มีความ smooth ลื่นไหลตัว ยู ไอ ก็ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ มีความสวยงามของตัวไอคอนที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ส่วน RAM สี่ กิก นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานไหมบอกว่าเพียงพอแน่นอนครับ เล่นเกมอะไรพวกนี้ก็ก็ ถือว่า เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ ปรับความละเอียดไว้ให้มันสมดุลกับกับตัว ซี พี ยู ของเรานะฮะ เจ้าตัว ซี พี ยู ตัวนี้ก็จะเป็น MediaTek นะครับ Helio นะฮะ พี สามสิบห้า นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งานตามที่บอกไปครับ ถ้าพวกดูวิดีโอ นะฮะ Full เอช ดี นะครับ เล่นเกมที่แบบว่าปรับคุณภาพในระดับที่กลางๆเนี่ยก็ถือว่าลื่นไหลเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับผม ก็วันนี้เอามา Unboxing แกะกล่องให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ก่อนที่จะไปรับชม Full Review กันเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ